อันนี้ก็คือเห็นชัดๆเลยครับว่าเป็น ดินเป็นหินลูกรังนะครับนะหินลูกรัง เบิ้งครับ 670X นะครับทำงานได้สบายครับผม ครับผมก็สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับผมเซี่ยวตั้มเกษตรพอดีนะครับวันนี้เรามาส่งรถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นรุ่น 670X นะครับอยู่ที่ตำบลศรีวิชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับผมปลูกมัน 23 ไร่คือเห็นมากใส่ยาขายยามันเป็นยังไงคือสีเศร้าใส่
อยู่หันฉีดบ่ไหว
ฉีดบ่ไหว
ค่าใช้จ่ายสูงพร้อมถึงไอ้บ่เคยฉีดได้เทื่อแล้วจ้างหาจ้าง้คนก็ยาก
โอ มันสิบ่ตายซะบ่คน อ้าวนี่ก็คือเป็นดินเขาเอิ้นดินหยังก่อนหินแห่บ่ ดินหินแห่ มีหินเป็นหินลูกรังเนาะหินลูกรังบ่ใหญ่บ่ใหญ่ครับน้อยๆซ้ำนี่ก็ใส่ได้ครับก็อยากจะทอมปั้นทอมปั้นกันพอทอมปั้นนี่ก็เก็บออกแน่อ่ะครับผมเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการเบื้องต้นใส่งานเบื้องต้นก่อน ดินมันคือบ่เปียก
แห้งไว้
มาลองครับมาลองนำกันเขาจะบอกวิธีการใส่ นะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่ง เวลาเขาที่ทำงานเขากำตัวนี้มันจะพาเรียน ตัวนี้กำไม่ตลอดระดับอยู่มือเขาเอียงบ่เอียงอยู่มือเขาเด้อ ครับบ่ต้องไปเก่งปล่อยตามธรรมชาติ ครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเป็นขั้นตอนพรวนดินอันนี้ก็คือเห็นชัดๆเลยครับว่าเป็น ดินเป็นหินลูกรังนะครับนะหินลูกรัง เบิ้งครับ 670X นะครับทำงานได้สบายครับผม อันนี้คือมาสอนลูกค้าเลยเบสิกการมาสอนลูกค้าหนึ่งต้องให้ลูกค้าจับแล้วก็ลูกค้าต้องใช้งานเป็นนะครับ เขาจิบตัวเพิ่น ล้อมันก็ปรับแคบได้เด้
ว่า
ครับอันนี้คือมันใส่ขอต่อล้อขันยาได้แคบล้อดีเอาขอต่อล้อออกเอาแต่ล้อแลน มันจะได้เปรียบเพิ่นก็คือมันมีขอต่อล้อ ว่างพอว่าง ใส่เกียร์โรตารี่ฟังเสียงรอบเครื่องเร่งขึ้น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 เยอะ ขึ้นโชคครับอันนี้ ถูกต้องถูกต้องแต่วันนี้สีอ้วยแห้นแต่สาดินต้องอ้วยแห้นเขาต้องใส่เกียร์ ไปพุ่น เขาต้องไปพุ่น ฉาดดินชักร่องครับผมอันนี้เป็นดินที่บ่มีความชื้นนะครับเบิ้งจากหูครับว่ามันไง นะครับสาดขึ้นนึกเอาครับผม ถ่ายได้ฝนถ่ายฝนนี่งามเลยขันตกนี่แห้งมือแรงนี่จะเฝ้าใส่ <laughs> มือมันยังใส่
ต้องให้มัน
จับมันกาดยังไง
หางก่อนเตี้ย
เห็นได้ป่ะโอเคป่ะ
โอเคอยู่ครับโอเคอยู่
เบิ้งคนงานเจ้าของเนี้ยดีก็ใส่ยาฉีดวันนี้ผมว่า มันก็เร็วกว่ากันดิ เป็นอย่างคืออยากซื้อเรียกซื้อเรียกอยากใส่
เรื่องของเรื่องก็คือบ่เคยฉีดยาขยายจักเทื่อ
ฮะ
กล้าฉีด
บ่เคยจ้างคน
ยังครับยัง
ใส่แต่ยาฆ่าหญ้า
แม่น
ยาฆ่าหญ้านี่ใส่ไปหลายสมัยแล้ว
เพิ่งฉีดได้ น้อยเดียว
เราไปยังคือบ่อยากใส่ยาฆ่าหญ้า
มันหนึ่งมันอันตรายล่ะ
หนึ่งเป็นสารเคมีอันตรายของตัวเฮาแท้ๆเลยครับเต็มๆมันบ่โอเคมันฉิวเนาะ
แม่นมัน
มันฉิวมันอันตรายเฮาก็เลยตัดสินใจซื้อรถ
แม่นครับแม่น
อ๋อเบิ่งศึกษาโดนบ่
ก็บ่โดนครับบ่พอเดือนดอกน้องซื้อมาแล้วก่อนละคันนึงบ่ได้ถามนะว่าของยี่ห้อหยัง
ครับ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 
จนว่ามือ
ไปเบิ่งรถน้องไปเบิ่งยี่ห้อว่าโอ้มาแต่เกษตรพอดีนี่ละก็เลยว่าโอ้แต่เป็นเบิ่งบริษัทตรงกันตัวนี้ก็เลยเบิ่งเรียกรุ่นมานี่ก็เลยเรียกรุ่น
แม่น
20ไร่บ่
ตัวนี้23ไร่
23ไร่ โอ้ยสักอาทิตย์เดียวกันแล้วท่าน เราได้คำตอบจากคุณพ่อเพิ่นแล้วว่าเป็นอย่างคือต้องซื้อเพราะอะไรมันมีคำตอบอยู่ในคลิปอยู่แล้วนะครับสินค้ารับประกันประกอบผิดพลาดจากโรงงาน1ปีนะครับชุดเฟืองข้างในอะไรซึกร้อยจังสี่เข้าไปรับประกันโอ้นี่ถือว่าไล่แหลกได้นี่ที่ผมมาส่งสาธิตปินหินลูกลัง
หินลูกลัง
อยู่ในคลิปบ่มี ลูกค้าถามกันมาไล่เลยว่าหินลูกลังใส่ได้บ่มันก็ใส่ได้ขอแต่ว่าใหญ่ๆจังสี่เดี๋ยวสบายใส่ลงไป
เขาจกที่หน้าขึ้นมานะบัดนี้มาถม ปลูกมันบัดนี้หินมันขึ้นมาจากข้างล่าง
ครับครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับฝากติดตามในช่อง YouTube เกษตรพอดีนะครับเฮาสิมีสาระดีๆต่างๆทุกวันพุธของสัปดาห์นะครับแต่ละรุ่นเฮาสิลงให้เบิ่งว่าการใช้งานแต่รุ่นใช้งานแบบไหนฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับหรือจะติดตามทางช่องทางของแฟนเพจ Facebook ของเกษตรพอดีนะครับหรือจะเป็นแอดไลน์เกษตรพอดีหรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากโทรสอบถามนะครับเบอร์จะอยู่ใต้ลิงก์นะครับจะเป็นเบอร์บริษัทเบอร์เซลล์มักเซลล์ท่านใดก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับผม